ผู้เข้ารับการอบรมผู้สอนกีฬา ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมผู้สอนกีฬาโค้ชต้นแบบในวันนี้ ผมขอกราบเรียนถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการอบรมผู้สอนกีฬาโค้ชต้นแบบดังนี้ ด้วยกรมพละศึกษามีภารกิจด้านการพัฒนากีฬาขั้นพื้นฐาน และการพัฒนากีฬาเพื่อมวลชน ดังนั้นการพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา นันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬา จึงเป็นพันธกิจของกรมพละศึกษาที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการสร้างและพัฒนาผู้ฝึกสอน สถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬา จึงดำเนินการจัดการอบรมผู้ฝึกสอนกีฬาโค้ชต้นแบบในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง พัฒนาบุคลากรทางการกีฬาให้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการเป็นผู้สอนกีฬาที่ได้มาตรฐานสากล มีทัศนคติที่ดี และสามารถเป็นแบบอย่างต่อการเป็นผู้สอนกีฬาให้กับเด็ก เยาวชน ประชาชน และผู้ที่สนใจในการพัฒนากีฬา สอง เพื่อจัดระบบการพัฒนาบุคลากรทางการกีฬา เพื่อรองรับการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซึ่งกรมพละศึกษาจัดขึ้น สาม เพื่อพัฒนามาตรฐานการจัดการแข่งขันกีฬาให้เข้าสู่ระดับสากล ในการนี้มีผู้ฝึกการอบรมผู้สอนกีฬาแฮนด์บอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ รวมสามชนิดกีฬา ผู้ที่สนใจเข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน การอบรมครั้งนี้ได้จัดอบรมระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้ฝึกสอนกีฬา ท่านคณะวิทยากรทั้งสามชนิดกีฬานะครับ ท่านคณาจารย์โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ แขกผู้เกียรติแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ เอ่อต้องบอกว่านโยบายของท่านอธิบดี ท่านอยากจะมาพบปะกับพวกเราทุกโครงการที่มีการจัดการสัมมนาแล้วก็ฝึกอบรมนะครับ แต่ด้วยภารกิจที่เยอะมากสำหรับกรมศึกษานะครับ ก็มอบหมายให้ผมมาทำพิธีเปิดแทนก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่มีโอกาสได้มาพบปะกับพวกเรานะครับ โดยหลักการแล้วกรมศึกษาเนี่ยมีภารกิจอันหนึ่งเลยนะที่จะต้องทำคือพัฒนาบุคลากรทางด้านการกีฬาโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกสอนผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินตอนนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะผู้ตัดสินฟุตบอลนะฮะคงไม่มีใครอยากจะไปตัดสินแล้วนะครับ เพราะมันเสี่ยงมากเป่าปี๊ดต้องหาทางวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะฮะยิ่ง อะไรนะที่นี่อะไรนะฉายาปีศาจปูใช่ไหมฮะใช่ไหมสมุทรปราการ
ใช่ครับ
ใช่ไหมปีศาจปูอาจารย์สามารถรู้ดี
ใช่ครับ
เป่าปี๊ดต้องวิ่งหาที่แล้วว่าจะอยู่ตรงไหนที่ปลอดภัย นะ แลกกับเงิน ไม่กี่บาทไม่กี่พันบาทนะฮะแต่หลายๆอย่างก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมรักษาที่อยากจะพัฒนาคือบุคลากรทางด้านการกีฬาโค้ชเรามีโครงการโค้ชต้นแบบอย่างที่ท่านเข้ามานะครับผู้ตัดสินเราก็มีผู้ตัดสินต้นแบบ นักบริหารจัดการกีฬาถ้าท่านสนใจเราก็มีนักบริหารจัดการกีฬาต้นแบบ นะครับผู้นำนันทนาการผู้นำการออกกำลังกาย เราก็มีต้นแบบเราจะมีอยู่สี่โรงเรียนในกรมรักษา นะครับหนึ่งในนั้นก็คือท่าน อาจารย์กมลผู้อำนวยการ โรงเรียนผู้ฝึกสอน นะครับพวกเราบอกกันเลยว่าแม้กระทั่งคณะวิทยากรทั้งชีวิตนะครับก็อยู่กับวงการกีฬามาตลอด จากนักกีฬา ก้าวขึ้นมาสู่โค้ชจากโค้ชขึ้นมาสู่ผู้บริหารจากผู้บริหารก็ยังต้องเป็นวิทยากรอยู่ นะครับผมเองก็เหมือนกันนะครับก็จาก นักกีฬาก้าวขึ้นมาสู่โค้ชจากโค้ชก็ขึ้นมาสู่ผู้บริหาร จากผู้บริหารก็ยังต้องเป็นวิทยากรอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นในการฝึกอบรมกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลผมก็ยังต้องรับผิดชอบอาจารย์กมลก็ยังต้องรับผิดชอบตะกร้อนะครับซึ่งเป็นลมหายใจ ที่ดีที่สุดของวงการกีฬาไทยอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับแต่จะหมดลมหายใจก็ต่อเมื่อแพ้เกาหลี นะครับเพราะคราวที่แล้วนี่จะดูเลยหมดลมหายใจไปพักแล้วครับแพ้เซตเซตที่ไหนเซตแรกหรือเซตที่สอง เซตแรกแล้วทีมแรกแพ้ลมหายใจจะหมดแล้วครับนั่งเงียบพูดอะไรไม่ออก นะเพราะกีฬาประจำชาติผมถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติอันหนึ่งเป็นกีฬาที่ พวกเรา รักและก็หวงแหนอันหนึ่งคือตะกร้อ นะครับแล้วก็ที่สุดก็คือมวยไทย นะครับสองชนิดกีฬานี้เนี่ยอนาคตนะครับ ผมว่าพวกเราในฐานะคนไทยเนี่ยต้องอนุรักษ์ไว้ให้ได้ นะครับแล้วก็ต้องช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็เผยแพร่ให้ได้มวยไทยท่านทราบไหมครับตอนนี้ ยุโรปมีค่ายมวยไทย สามหมื่น กว่าค่ายนะครับ พูดแล้วขนลุกเห็นแล้วน่าภาคภูมิใจแต่ในบ้านเราเมืองไทย กลับไปส่งเสริมสนับสนุนกีฬาอย่างอื่น มวยไทยเหมือนไม่มีค่าเลย เป็น เรื่องของคนเล่นการพนัน ชกกันที่ราชดำเนินชกกันที่ลุมพินี ขาดความรักความศรัทธาจิตวิญญาณในการหวงแหนศิลปะมวยไทยเอาไว้ นะครับฝากฝากพวกเราด้วยนะครับทีนี้โครงการนี้ทำไมเราถึงใช้ว่าโค้ชต้นแบบ นะโค้ชต้นแบบความหมายคืออะไรท่านดูมาตรฐาน การจัดการฝึกอบรมของกรมพลศึกษาวิทยากรที่มาแต่ละท่าน นะครับที่ผมบอกว่าผ่านการเป็นนักกีฬาผ่านการเป็นโค้ชระดับชาติ นะครับผ่านการเรียนโค้ชอบรมในระดับนานาชาติมาเกือบทั้งนั้นมีประสบการณ์สูง นะครับเพราะฉะนั้นท่านภูมิใจได้ที่ท่านจะเข้าคอร์สอบรมตรงนี้ แล้วในอนาคตกรมพลศึกษานะครับก็คงจะมีมาตรฐานต่อไปตอนนี้เราทำมาตรฐานวิชาชีพ นะครับเรื่องของโค้ชเรื่องของผู้ตัดสินเรื่องของนักบริหารจัดการกีฬา นะครับเรื่องของผู้นำนานาการและผู้นำแอโรบิก เรากำลังทำมาตรฐานเรื่องของ วิทยาศาสตร์การกีฬาอีก เรากำลังจะทำมาตรฐานของผู้ที่จบทางด้านการกีฬาการศึกษา แล้วก็ยังต้องเข้าทางผู้สื่อข่าวกีฬา นะครับเราสามารถไปได้หลายๆที่เลยไม่ใช่คนจะต้องจบพละศึกษาเล่นกีฬาหรือนันทนาการอย่างเดียวไม่จำเป็นนะครับใครก็ได้ นะครับที่ต้องผ่านมาตรฐานวิชาชีพ ความหมายคืออะไรหนึ่งเราต้องมีความรู้ทั่วไป นะครับมีความรู้ทั่วไปสองก็คือมีความรู้ในสมรรถนะของวิชาชีพนั้นๆนะครับสามก็คือมาตรฐานในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ นะครับก็คือเรื่องของจรรยาบรรณ เรื่องของการปรากฏตัวต่อสาธารณะต่อสังคม นะครับถ้าใครจำ คอลัมน์ง่ายๆที่เกียรติศักดิ์เสนาเมืองพูดที่ผ่านมานิดหน่อย ช่วงเปลี่ยนโค้ช ระหว่างวินเฟรดเชฟเฟอร์ อันนี้เราเราถือว่าไม่ได้มานินทานะฮะเป็นการ ยก case study เพื่อให้เห็นว่าประเด็นมันอยู่ตรงไหน คำว่ามืออาชีพนะครับหลักอันนึงปรัชญาของโค้ชเนี่ยเขาไม่เขาไม่วิจารณ์ซึ่งกันและกันนะครับ มันมีอยู่ข้อหนึ่งเพราะฉะนั้น ในเว็บไซต์ใน Facebook ของวินนี่วิจารณ์เสียเกียรติศักดิ์เสียหายมาก นะแต่เกียรติศักดิ์ตอบโต้ด้วยยังไงครับ ใครอ่านมั่ง เห็นไหมฮะเกียรติศักดิ์บอกผมไม่มีหน้าที่ที่จะไปวิจารณ์โค้ชซึ่งกันและกัน เป็นหน้าที่ของสมาคมสมาคมแต่งตั้งมอบหมายให้ผมไป จีนคุมทีม ชาติชุดใหญ่เป็นการไปแข่งแมตช์อุ่นเครื่องชั่วคราว นะครับเพราะนั้นผมไม่มีหน้าที่ที่ไปตอบโต้วินนี่วินนี่เป็นคนเก่งวินเฟรดเชฟเฟอร์เป็นคนเก่ง ผมยอมรับ ผมไม่วิจารณ์เขาจะวิจารณ์ผมเสียหายยังไงก็ไม่เป็นไร วินเฟรดเชฟเฟอร์ต้องไปเคลียร์กับ สมาคมฟุตบอลเอง เขามีหน้าที่รับคำสั่งจากสมาคมแล้วก็ทำปฏิบัติหน้าที่แค่นั้นเอง นี่คือจรรยาบรรณนี่คือจิตวิญญาณของคนเป็นโค้ชจริงๆนะฮะคุณจะเห็นว่าวินเฟรดเชฟเฟอร์หรือใครที่ทำทีมชาติผมก็ไม่เคยวิจารณ์เลย นะครับผมมาคุมทีมชาติโค้ชส่วนใหญ่ก็ไม่เคยวิจารณ์กัน นะครับแต่ประชาชน ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทุกอย่างอันนั้นใส่กันเต็มที่ได้เลย เราต้องยอมรับในฐานะที่เราเป็นสาธารณชน คนของประชาชนคนของสาธารณะ เราเป็นผู้ฝึกสอนในนามของโรงเรียนในนามของสโมสร ในนามขององค์กรใดองค์กรหนึ่งเราต้องพร้อม นะครับถ้าทำใจไม่ได้อย่าเปิดเข้าไปดูฮะอย่าเปิดเข้าไปอ่าน ยิ่งปัจจุบันนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กนี่ มันแทบจะฆ่ากันทางสังคมเลย เราเป็นหรือไม่เป็นไม่รู้เอาความรู้สึกตัวเองใส่เข้าไปด่าเข้าไป ตอนนี้น่าห่วงนะครับสังคมหลายๆอย่างเพราะนั้นนี่
ครับ ก็ก่อนที่จะมีการถ่ายรูปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.กมลตันกิหงส์ครับมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองอธิบดีกรมพลศึกษา ดร.ชาญวิทย์ ผลชีวินครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันด้านหน้านะครับขอเรียนเชิญ แขกผู้มีเกียรติและก็วิทยากรนะครับถ่ายรูป